มา Update ข่าวสารไอทีที่น่าสนใจไปพร้อมกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับ Kengkawiz ในทันไอทีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยข่าวดี มีมือถือ 5G จากค่ายเสี่ยวหมี่มาฝากกัน แน่นอนเมื่อได้ยินชื่อนี้ก็ต้องนึกถึงราคาที่ถูก เพราะว่ามือถือ 5G รุ่นนี้เปิดตัวมาพร้อมกับสเปคใช้งานได้ครบๆในราคาไม่ถึงหมื่นค่ะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่Mi 10 Lite 5G ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เสี่ยวหมี่เปิดตัวมือถือน้องเล็กอีกหนึ่งรุ่นในประเทศจีน เจ้าตัวนี้ก็คือMi 10 Youth Edition 5G เอาจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วต้องบอกว่าคล้ายกับMi 10 Lite เลยค่ะ แต่ได้รับการอัปเกรดสเปคกล้องให้ดีขึ้นในราคาที่ถูกลง โดย Mi 10 Youth Edition 5G เนี่ยจะมาพร้อมกับจอ AMOLED ขนาด 6.57 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็มีที่สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ ที่หน้าจอมี notch แบบหยดน้ำสำหรับวางกล้องเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับชิป Snapdragon 765G ที่รองรับการใช้งาน 5G ในตัวตามชื่อ แรมจะมีให้เลือก 2 รุ่นก็คือ 6 GB แล้วก็ 8 GB โดยความจำภายในเนี่ยมีให้เลือก 2 รุ่นเหมือนกันค่ะ ก็คือ 128 หรือว่า 256 GB กล้องหลังเนี่ยจัดมาให้ 4 ตัววางอยู่บนโมดูลสี่เหลี่ยมที่มุมซ้ายบนเหมือนเดิม ตัวหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto 8 ล้านพิกเซล รองรับการซูม optical ที่ 5 เท่า และก็ดิจิตอลซูมได้ถึง 50 เท่าไปเลย กล้องมุมกว้างให้มาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro 2 ล้านพิกเซล ด้านแบตเตอรี่เองอยู่ที่ 4,160 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับการชาร์จไว 22.5 วัตต์ด้วยแหละค่ะ ส่วนสนนราคาของรุ่นนี้เริ่มต้นนะคะ ตัวแรม 6 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB เปิดตัวมาที่ 2,099 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 9,600 บาทเท่านั้นเองค่ะ ด้านรุ่นท็อปแรม 8 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB เปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ 12,800 บาทเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แล้วก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันค่ะว่าเสี่ยวมี่จะเอามือถือ 5G ราคาเข้าถึงได้ง่ายๆแบบนี้มาให้เราได้ใช้ในประเทศไทยหรือเปล่าเนาะมาต่อกันที่อีกหนึ่งค่ายอย่าง Huawei ค่ะ งานนี้เปิดตัว nova 7 Series มาถึง 3 รุ่นรวด ซึ่ง 3 รุ่นนี้รองรับการใช้งาน 5G ทั้งหมดเด่นที่กล้องจัดมาให้เต็มที่ 4 ตัว แถมเรื่องของชิปเซ็ตและก็สเปคเนี่ยทำมาให้ใช้งานได้ดีค่ะ Huawei เปิดตัวมือถือในซีรีส์ nova 7 ออกมา 3 รุ่นรวดเลยนะคะ ก็คือ nova 7 SE nova 7 แล้วก็มี nova 7 Pro ด้วยสเปคแล้วเนี่ยทั้ง 3 ตัวจัดมาให้ครบๆ อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ยังรองรับการใช้งาน 5G ทุกรุ่นด้วยนะ มาเริ่มต้นกันด้วยรุ่นท็อปดีกว่าอย่าง nova 7 Pro ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับสเปคหน้าจอจัดเต็มเป็นหน้าจอ OLED ความละเอียด Full HD Plus ขนาดอยู่ที่ 6.57 นิ้ว มีการเจาะรูมุมซ้ายบนสำหรับวางกล้องหน้าคู่ ตัวหลักความละเอียด 32 ล้านพิกเซลจัดเต็มค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบ auto focus มาให้ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง ultra wide มุมกว้าง 105 องศาความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีขอบจอโค้งเพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวเครื่อง ส่วนที่ด้านหลังเองก็จะมีขอบโค้งให้กระชับรับกับฝ่ามือ รวมถึงมีการใช้สีเป็นโทน gradient เป็นเงาสะท้อนแฉกๆเมื่อกระทบกับไฟด้วยค่ะ ด้านสเปคอื่นๆ จะมาพร้อมกับชิป Kirin 985 มีโมเด็ม 5G มาให้ในตัว แรมให้มาที่ 8 GB หน่วยความจำภายในมี 128 หรือ 256 GB กล้องหลัง 4 ตัวค่ะ ตัวหลัก 64 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto 8 ล้านพิกเซล รองรับการซูม optical ที่ 5 เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลสูงสุด 50 เท่า กล้อง macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็รวมถึงแบตเตอรี่ให้มา 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบการชาร์จไว 40 วัตต์ค่ะ ด้านรุ่นกลางอย่าง nova 7 เนี่ยจะมีสเปคที่ลดหลั่นกันมาหลักๆ จะต่างที่เรื่องของจอกับกล้องแหละ ตัวนี้มาพร้อมกับจอ OLED ที่ขนาด 6.53 นิ้ว ยังคงใช้เป็นชิป Kirin 985 RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 128 หรือ 256 GB ให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนกล้องหลัง 4 ตัวเองเนี่ยตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto รองรับการซูม optical ที่ 3 เท่า แล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งตัวเป็นกล้อง macro ค่ะส่วนเรื่องของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับการชาร์จไวที่ 40 วัตต์ด้วยเหมือนกัน ปิดท้ายด้วยน้องเล็กนะคะ อย่าง nova 7 SE งานนี้ใช้จอเปลี่ยนมาเป็น LCD ขนาด 6.5 นิ้ว มีการปรับลดชิปลงมาเป็น Kirin 8205G แต่ว่าเรื่องของแรมและหน่วยความจำภายในยังเหมือนกับรุ่นพี่ค่ะ กล้องหลังแม้จะมี 4 ตัวเหมือนกัน ตัวหลัก 64 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แต่ตัวอื่นๆจะมีการปรับนะคะ เลนส์ Ultra Wide ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องจับความลึก 2 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง macro 2 ล้านพิกเซลค่ะ ด้านกล้องหน้าอันนี้จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลแทน และก็ให้แบตมาที่ 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับการชาร์จไว 40 วัตต์เหมือนกันเนาะส่วนเรื่องราคานี้ต้องบอกว่าแปลงจากเงินหยวนเป็นเงินบาทมาให้คร่าวๆนะคะ ตัว nova 7 Pro เนี่ยเริ่มต้นที่ 17,000 บาทค่ะ แล้วก็ 18,800 บาทสำหรับรุ่นหน่วยความจำภายใน 256 GB ส่วน nova 7 เองเริ่มต้นที่ 13,700 บาท แล้วก็รุ่น SE จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1990 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวยังไงใครที่สนใจลองดูนะคะว่าของจะเข้าไทยด้วยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไทยก็น่าจะเป็น 5G ในรุ่นราคาน่ารักน่ารักมาเพิ่ม choice ให้กับพวกเราแล้วเนาะมาต่อกันที่ข่าวดีสำหรับใครที่อยากได้แท็บเล็ตนะคะ ตอนนี้กำลังมีแท็บเล็ตตัวใหม่ที่มาพร้อมกับปากกากับ Samsung Galaxy Tab S6 Lite คาดว่าจะเตรียมเปิดขายในไทยเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้ที่หน้าเว็บของ Samsung ประเทศไทยเองเขาเริ่มหลุดพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆของรุ่นนี้มาวางแล้วล่ะค่ะ ใครที่กำลังเล็งแท็บเล็ตสเปคงามๆแล้วก็มีปากกาให้ใช้ขีดๆเขียนๆได้เนี่ยเตรียมตัวเอาไว้เลยนะคะ เพราะคาดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้เห็นกันแหละสำหรับแท็บเล็ตระดับกลางอย่าง Samsung Galaxy Tab S6 Lite ต้องบอกว่าแม้จะยังไม่เข้ามาขายนะสำหรับตัวเครื่อง แต่ว่า Samsung ประเทศไทยแอบมีรายชื่ออุปกรณ์เสริมของแท็บเล็ตรุ่นนี้มาโผล่ก่อนซะอีกค่ะ เพราะตอนนี้แม้เครื่องยังไม่มาแต่อุปกรณ์เสริมอย่าง cover แล้วก็รวมถึง book cover เนี่ยกลับโชว์หลาอยู่ในรายชื่อสินค้าเรียบร้อย แต่ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่มีราคาโชว์แล้วก็ยังสั่งซื้อไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าการที่มีภาพอุปกรณ์เสริมโผล่บนหน้าเว็บไซต์ Official แบบนี้แน่นอนแหละว่าเดี๋ยวอีกไม่นานตัวเครื่องรุ่นนี้ก็น่าจะเปิดตัวมาให้เราได้ซื้อหากันแล้ว เพราะจะว่าไป Galaxy Tab S6 Lite เนี่ยเริ่มวางจำหน่ายในหลาย ๆ ประเทศแล้วไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปรวมถึงบางประเทศในเอเชียด้วยนะคะ ด้านสเปคของรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 10.4 นิ้ว ระบบเสียงเป็นลำโพงสเตอริโอปรับแต่งโดย AKG ชิปเป็น Exynos 9611 แรมให้มาที่ 4 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB หรือ 128 GB ให้เลือก แต่ก็สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุดถึง 1 TB เหมือนกัน กล้องหลังรุ่นนี้เองให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล และยังคงมาพร้อมกับแบตเตอรี่จุใจ 7,010 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวที่ 15 วัตต์ด้วยค่ะ ส่วนรุ่นนี้จะเปิดมาที่ราคาเท่าไหร่และมาวันไหนเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆในวิกฤตของโควิด -19 แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนได้เห็นความช่วยเหลือจากหลายๆหน่วยงานที่เอาเทคโนโลยีมาช่วยในการลดการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์แล้ว ล่าสุดบริษัท Boston Dynamics ผู้คิดค้นหุ่นยนต์หมาอย่าง Spot เองเนี่ยก็มีการเอาหุ่นยนต์ที่ว่ามาใช้ช่วยเหลือคุณหมอและก็พยาบาลเหมือนกัน ส่วนจะใช้ได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ จริงๆ เรื่องของการเอาหุ่นยนต์มาช่วยเหลือหมอเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยเนี่ยในไทยเองก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างน้องปิ่นโตที่เราเคยพูดถึงกันไป แต่ล่าสุดเนี่ยมีบริษัทผลิตหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Boston Dynamics ดัดแปลงหุ่นยนต์สุนัขรุ่น Spot Mini ของทางค่ายเนี่ยมาช่วยเหลือการแพทย์ในช่วงของวิกฤตโควิด -19 ด้วย โดยเขามีการติด iPad เสริมเป็นหน้าจอบนตัวหุ่นค่ะ เพื่อใช้แทนหน้าของแพทย์และพยาบาลทำให้สามารถวิดีโอคอลหาคนไข้ได้ ซึ่งการวิดีโอคอลผ่านหุ่นยนต์แบบนี้หมอและพยาบาลก็ยังไม่ต้องกลัวเรื่องของการติดเชื้อด้วย ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์น้องหมาตัวนี้ได้ถูกทดสอบการใช้งานในฐานะแพลตฟอร์มทางการแพทย์ในระยะทางไกลไปแล้วนะคะที่โรงพยาบาลในสหรัฐ โดยที่โรงพยาบาลนั้นให้เจ้าน้องหมาทำหน้าที่สื่อสารกับผู้ป่วยที่เข้าคิวเพื่อรับการประเมินภาวะสุขภาพเบื้องต้นค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดโอกาสในการติดโควิด -19 ให้กับหมอและบุคลากรทางการแพทย์แล้วเนี่ยยังเป็นการประหยัดชุดป้องกันที่ขาดแคลนอยู่ในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ และไม่ใช่แค่นี้นะ เพราะว่าในทางกลับกันเจ้าสปอตเนี่ยยังสามารถประยุกต์ไปใช้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดในโรงพยาบาลได้ แค่ติดตั้งเครื่องฉายแสง UVC เอาไว้ที่ด้านหลังของมันแค่นี้ ก็กำจัดอนุภาคไวรัสต่างๆ ได้ และไม่ใช่แค่โรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ เอาไปใช้ได้ในทุกๆที่เลย รวมถึงตอนนี้ทาง Boston Dynamics เองก็กำลังเตรียมตัวหาวิธีการเพิ่มความสามารถให้หุ่นยนต์รุ่นนี้เนี่ยวัดอุณหภูมิร่างกายรวมถึงความอิ่มตัวของออกซิเจนต่างๆ เพื่อเพิ่มการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะคือข่าวสารทันไอทีประจำวันนี้ เอาไว้เรากลับมา Update ข่าวสารที่น่าสนใจได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับเก่งนะคะ